โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ ในช่อง NONT Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปจัดทีมตีบอสให้ดูนะฮะ ว่าหลังจากที่ผมได้ซอมบี้แมนมาเนี่ย ผมจะทำ damage ได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แต่ก่อนทีมผมไม่มีตัวทำกระดูกหักดีๆเลยนะครับ แล้วอีกอย่างถ้าเอาหน้ากากหวานกับบิทคิงลงไปมันไม่ได้ปั้นนะฮะ โดนมันเตะทีเดียวก็ตายไปแล้วครับ นี่ซอมบี้แมนไม่ได้ปั้น มันก็ยังมีตายเกิดนะครับ แต่ก่อนจะไปดูผมตีบอสฮะ ดูนี่ก่อนครับ โอ้โห ผมได้อัพพลังขึ้นมาเป็นอันดับที่1แล้วนะฮะ หลังจากที่ตามคุณกิลดัสมาตั้งนานนะครับ กว่าจะดันขึ้นแซงได้โคตรเหนื่อยเลยครับ มา เดี๋ยวเราไปจัดทีมตีบอสกันดีกว่าครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะต้องทำ damage ให้ได้รางวัลครับ กล่องชั้นที่5นะครับ นี่นะฮะ ต้องทำ damage อยู่ที่ 755 ล้าน damage ที่ผมทำไว้ตอนนี้ก็คือ 537 ล้านนะฮะ โอเค น่าจะถึงแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมจัด เอาโซนิกลงมาติดบทขยี้ด้วยดีกว่า จะแทนด้วงหรือโกเคสึดี เอาเป็นแทนโกเคสึดีกว่าครับ ประมาณนี้ครับ ไปฮะ เดี๋ยวผมจะกดมือเอานะครับ ให้ยุงรีบเคลียร์แถวหลังไปก่อน มาดูโบลอสทำ damage นะฮะ ตอนยังไม่ติดบทขยี้กับกระดูกหัก 14 ล้าน โอเค ให้ซอมบี้แมนตีธรรมดาไป ไม่ติดกระดูกหัก เดี๋ยวมาดู turn หน้านะครับ ว่าโบลอสเราจะทำ damage อยู่ที่เท่าไหร่ โซนิกตีธรรมดาไปครับ เพื่อติดบทขยี้ โซนิกผมจะยืนไหวไหมเนี่ย โอเค ยังอยู่นะฮะ มาดูโบลอสกันครับ จะทำ damage ที่เท่าไหร่ 17 ล้าน โอ้โห โอเค แรงขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ได้ไอ้ซอมบี้แมนมาเนี่ย ตีบอสได้แรงขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็โลกหายนะนะครับ วันนี้ตีไปได้ของรางวัลมาเพิ่มเยอะมากนะฮะ ยุงเคลียร์แถวหลังไป มา turn ที่ 3 นะครับ ดูบอลเตะรอบนี้จะได้เท่าไหร่ ตู้15 ล้านทำไมมันเบากว่าเดิมวะ เฮ้ย หรือว่ารอบ ก่อนหน้านี้มันติดเคลียร์ เดี๋ยวขอเร่งความไวนะครับ แล้วเราไปดูกันว่า damage รวมจะได้เท่าไหร่ turn สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำ damage รวมได้เท่าไหร่ โอเค จบแล้วฮะ ได้เท่าไหร่ครับ 319 ล้านประวัติสูงสุดแล้วนะฮะ แล้วก็ทำ damage ถึงรางวัลชั้นที่ 5 เลยนะครับ โอเค ได้อยู่ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ